สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมมีเคล็ดลับการดึงดูดเงินล้านนะครับ ทุกวันเที่ยงนะครับ รวยทั้งแผ่นดิน สแกน คิว อาร์ Code ด้านซ้ายแล้วทักไลน์ได้เลยนะครับ ผมกำลังดึงดูดเงินเป็นล้านๆและมันกำลังเข้ามาหาผม ยิ่งผมให้มากขึ้นเท่าไหร่ ผมยิ่งได้รับมันมากขึ้นหลายเท่าพันทวี เงินเป็นล้านๆมาหาผมแบบสบายๆ เงินเป็นล้านๆเข้ามาหาผมทุกๆวัน ผมกำลังดึงดูดเงินเป็นล้านๆ และมันกำลังเข้ามาหาผม ยิ่งผมให้มากขึ้นเท่าไหร่ ผมยิ่งได้รับมันมากขึ้นหลายเท่าพันทวี เงินเป็นล้านๆมาหาผมแบบสบายๆ เงินเป็นล้านๆเข้ามาหาผมทุกๆวัน สำหรับท่านที่สนใจนะครับ เคล็ดลับการดึงดูดเงินล้านนะ ทุกวันเที่ยง รวยทั้งแผ่นดิน สแกน คิว อาร์ Code ด้านซ้าย แล้วทักไลน์ได้เลยนะครับ ไลน์ ไอ ดี ปราโมทแปดห้าตัว สำหรับท่านที่สนใจ กฎแรงดึงดูดเงินล้าน ติดต่อสำนักงานปราโมทย์ ฆ้องนำโชคนะครับ โทร ศูนย์ แปด สอง เก้า สี่ สอง แปด เจ็ด แปด เก้า แล้วพบกันใหม่ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ